ในปัจจุบันกระท้อนถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของไทย การปลูกกระท้อนของชาวสวนแต่ละรายในพื้นที่ต่างๆ ที่กระจายอยู่นั้นจะไม่เป็นแปลงขนาดใหญ่มาก แต่หากเป็นการนับรวมพื้นที่เข้าด้วยกันทั่วประเทศ เข้าใจว่าร่วมๆแสนไร่ ทั้งนี้ประเมินจากจำนวนกิ่งพันธุ์ที่ผลิตจำหน่ายออกไปจากเขตจังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว และอีกหลายๆจังหวัด ซึ่งมีการผลิตเป็นจำนวนมากในแต่ละปี วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระการคู่เมือง ปรางสามยอดลือเลื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ จังหวัดลพบุรีก็นับได้ว่าเป็นแหล่งปลูกกระท้อนที่ดีอีกแห่งของประเทศ ดังจะเห็นได้จากมีการจัดงานวันกระท้อนเป็นประจำทุกปี พื้นที่ปลูกกระท้อนในอำเภอเมืองลพบุรี มีตำบลตะลุง ดอนโพ งิ้วราย และอำเภอโพเก้าต้น มีพื้นที่ปลูกรวม 1,650 ไร่ ให้ผลผลิตแล้ว 1,460 ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย 900-1,500 กิโลกรัมต่อไร่ เกษตรกรผู้ปลูกจะมีรายได้โดยเฉลี่ย 24,000 บาทต่อไร่
ในปีนี้ ผลผลิตกระท้อนมีจำนวนมากนะครับ การที่เราจัดงานกระท้อนเนี่ยเพราะว่าเราต้องการมีวัตถุประสงค์นะครับต้องการให้ กระท้อนเป็นที่รู้จักแพร่หลายนะครับในจังหวัดใกล้เคียงในประเทศไทยเนี่ยนะครับ อันที่สองเนี่ย กระท้อนของจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะครับในปีนี้สามารถที่จะอวดตากับชาว จังหวัดใกล้เคียงได้นะครับเพราะว่าผลผลิตของเราเนี่ยมีคุณภาพดีนะครับแล้วก็สามารถเทียบชั้นกับจังหวัดเก่าแก่นะครับที่เคยปลูกกระท้อนอย่างเช่นจังหวัดปราจีนบุรีหรือจังหวัดนนทบุรี อันที่3ก็คือเพื่อต้องการจะให้เผยแพร่ความรู้แก่เกษตรกรที่ปลูกกระท้อนนะครับ เกษตรกรที่ปลูกอยู่เนี่ยกระท้อนในจังหวัดลพบุรีเนี่ยอาจจะไม่เคย มาพบปะสังสรรค์กันนะครับเรามีการจัด มีการสัมมนาให้เกษตรกรที่ปลูกกันอยู่ในตำบลแต่ละตำบลและอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดอำเภอเมืองเนี่ยนะครับมาพบปะสังสรรค์กันเพื่อจะแลกเปลี่ยน ความรู้นะครับพร้อมกับมีเจ้าที่ ครับ มาตั้งเต็นท์นะครับแล้วก็จัดนิทรรศการให้ความรู้มีการสัมมนามีการอบรมเกษตรกรเป้าหมายเหล่านี้นะครับเพื่อจะให้เผยแพร่เพื่อจะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้มีการปรับปรุงผลผลิต กระท้อนเนี่ยให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการจัดอบรมนะครับในเรื่องคหกรรม เรื่องแปรรูปเนี่ยเราเน้นหนัก ง่ายๆวิธีการง่ายๆนะครับเช่นเป็นกระท้อนกวนนะครับ กระท้อนลอยแก้วกระท้อนหยี นะครับแล้วก็กระท้อนทรงเครื่องนะครับซึ่งไม่ใช้กรรมวิธีอะไรยากเย็นนักนะครับให้เกษตรกรในปฏิบัติเองในครอบครัวได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะ เก็บผลผลิตนั้นไว้ได้นานนะครับเช่นกระท้อนกวนเนี่ยเก็บได้เป็นปีนะครับ เรามาดูแลเรื่องวิธีการนะครับความสะอาดนะครับ แล้วก็ตลาดนะครับ การบรรจุหีบห่อที่จะ ทำให้ตลาดเนี่ยต้องการนะครับทำให้ดูแล้วน่าซื้อนะครับแล้วก็ดำเนินการถึงขั้นขออย.ให้ด้วย ครับสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหานะครับ หรืออยากจะ ปลูกกระท้อนนะครับเรายินดีนะครับในงานที่เราจัดไว้ตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมเนี่ยนะครับเรามีเจ้าที่นะครับตั้งเต็นท์ไว้นะครับให้ความรู้ในเรื่องกระท้อนนะครับแล้วก็มีตัวอย่างนะครับตัวอย่างพันธุ์กระท้อน ในนิทรรศการนะครับให้ชม ครับเราอยากจะขอเชิญชวนนะครับให้เกษตรกรที่มีความประสงค์แล้วก็สนใจในเรื่องกระท้อนที่จะปลูกกระท้อนนะครับได้เข้ามาเที่ยวในงานนะครับหรือว่าอาจจะเป็นหลังจากงานนี้นะครับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอและก็ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลทุกตำบลนะครับของจังหวัดลพบุรีเนี่ยพร้อมที่จะให้บริการความรู้
พันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีและผู้บริโภคนิยมรับประทานได้แก่พันธุ์อีล่า ปุยฝ้ายและทับทิม พันธุ์อีล่ากระท้อนพันธุ์นี้จัดเป็นพันธุ์ที่มีผู้นิยมปลูกและบริโภคกันมาก ตลาดมีความต้องการสูง ราคาแพง จัดเป็นพันธุ์หนักพันธุ์หนึ่ง คือจะออกดอกและเก็บเกี่ยวช้ากว่าพันธุ์อื่นๆ ประมาณ 30 วัน ซึ่งนับตั้งแต่ดอกบานถึงเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาประมาณ 8 เดือน กระท้อนพันธุ์นี้มีผลขนาดใหญ่ โดยโตเต็มที่ประมาณ 1.5 กิโลกรัม มีขั้วผลใหญ่ ผิวเปลือกนิ่ม ติดผลดก ข้อเสียของกระท้อนพันธุ์อีล่าคือความไม่นิ่งของผิวผล ซึ่งแต่ละภาคผิวผลจะไม่ค่อยเหมือนกัน เช่น ผิวเรียบบ้างหรือขรุขระ ฤดูปลูก การปลูกกระท้อนควรปลูกในระยะต้นฤดูฝน คือในราวๆเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม เพราะมีความชื้นในอากาศสูง การปลูกในระยะต้นฝนนี้จะทำให้กระท้อนตั้งตัวได้เร็ว แต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามีแหล่งน้ำเพียงพอ ก็จะสามารถปลูกได้ตลอดปี การเตรียมแปลงปลูกในพื้นที่ที่เป็นแอ่งเป็นเนิน หรือหญ้าขึ้นรก ควรปรับพื้นที่ให้มีการปฏิบัติงานได้สะดวก พื้นที่ปลูกถ้าเป็นแปลงขนาดใหญ่ ควรจัดเป็นแปลงย่อยเพื่อให้สะดวกต่อการจัดการ และควรวางแผนการให้น้ำและอนุรักษ์ดินและน้ำไปพร้อมๆกัน ก่อนการเตรียมการลงหลุมปลูก ต้องไถพรวนกลบวัชพืชลงในดินตามความจำเป็นในระยะแรกของการปลูก ซึ่งจะไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชพวกดูดซึม ระยะปลูก การปลูกกระท้อนโดยทั่วไปจะใช้ระยะปลูก 8x12 เมตร ซึ่งการใช้หรือกำหนดระยะปลูกถี่หรือห่างขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ปลูก กิ่งพันธุ์กระท้อนอาจได้จากการทาบกิ่ง การติดตา การดูแลรักษา การให้น้ำกระท้อนต้องสัมพันธ์กับปัจจัยต่างๆหลายประการดังนี้ คือ อายุ ช่วงการเจริญเติบโต และการออกดอก ติดผล ฤดูกาลต่างๆ สภาพดินเป็นต้น กระท้อนที่ให้ผลแล้วแบ่งการให้น้ำได้ 3 ช่วง คือ ช่วงการเจริญเติบโตทางกิ่งใบ เริ่มตั้งแต่หลังการเก็บเกี่ยว ควรให้น้ำสม่ำเสมอ ช่วงก่อนการออกดอก ช่วงนี้ใบเริ่มแก่จัด ช่วงนี้กระท้อนต้องการน้ำน้อย เพื่อให้ต้นสะสมอาหารให้สูงถึงระดับที่สามารถสร้างตาดอกได้ การให้น้ำในช่วงนี้ควรให้น้อยๆ แต่จะต้องไม่ให้สภาพดินแห้งมากเกินไป จะทำให้ต้นกระท้อนทิ้งใบและไม่ออกดอกอาจจะตายได้ ช่วงที่กระท้อนกำลังจะออกดอกและติดผล ช่วงนี้กระท้อนเริ่มต้องการน้ำมากขึ้นเรื่อยๆ การให้น้ำควรให้ครั้งละน้อยๆ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งดอกบานจึงหยุดการให้น้ำ เพื่อไม่ให้มีความชื้นมากเกินไป กระท้อนจะติดผลยาก และเมื่อกระท้อนติดผลแล้ว จึงเริ่มให้น้ำตามปกติอย่างสม่ำเสมอ ในระยะที่ผลเริ่มแก่ ควรลดปริมาณน้ำลงเพื่อให้กระท้อนมีคุณภาพ ถ้าให้มากในช่วงผลเริ่มแก่ จะทำให้ผลแตกไม่หวานเป็นต้น การใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยกระท้อนมีผลต่อการเจริญเติบโต การออกดอกติดผลรวมทั้งคุณภาพของผลมาก
ก็ใส่ปุ๋ยไปตามสูตรครับ
ปุ๋ยที่ใช้คือปุ๋ย
ครับ คือปุ๋ยไอ้คอกมั่งแล้วก็ปุ๋ยเคมีบ้าง
สูตรอะไรนะฮะปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีที่สูตรที่เก็บหลังจากการเก็บเกี่ยวเราจะใช้สูตร15 15 15 3ตัว พอหลังฤดูเก็บเกี่ยวเราก็จะใช้ปุ๋ยสูตรนี้แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกใส่ตามบริเวณโคนต้น พอช่วงตุลาเราจะใช้ปุ๋ยสูตร9 24 24ใส่เพื่อจะให้ผลิดอก ช่วงนั้น และพอหลังจากช่วงกระท้อนเป็นผลแล้วเราจะใช้ปุ๋ยสูตร 13 13 21คือจะทำให้รสชาติตัวหลังหวาน และผลจะโตกว่าปกติ แล้วก็จะมีปุ๋ยทางใบฉีดพ่นนิดหน่อยพวกฮอร์โมน เราจะฉีด 2-3 ครั้ง แล้วก็เริ่มห่อ พอหลังจากการห่อแล้วเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยไม่จำเป็นเพราะแมลงจะเข้าต่อยอะไรไม่ได้
การห่อผลกระท้อน โดยทั่วไปการห่อผลกระท้อนจะทำควบคู่กันไปกับการตัดแต่งผล คือหลังจากตัดแต่งผลกระท้อนที่มีขนาดเท่าผลมะนาว ซึ่งพบว่าในปัจจุบันเป็นช่วงที่แมลงวันผลไม้จะเริ่มเข้าทำลาย จึงจะต้องเริ่มทำการห่อผลในช่วงนี้ และการห่อผลกระท้อนยังมีข้อดีอีกหลายประการคือ ทำให้ผิวสวยงาม มีเนื้อนุ่มขึ้น ปุยเนื้อฟูสวย รสหวานยิ่งขึ้น ผลมีขนาดใหญ่ขึ้น และมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น สำหรับวัสดุที่ใช้ในการห่อผลนั้น นิยมใช้ถุงปูนซีเมนต์ถุงอาหารสัตว์เป็นต้น มาพับเป็นกระโปรง สามารถใช้ห่อได้ 2-3 ครั้ง โดยถุงไม่เสียหาย กระโปรง1ใบใช้ห่อได้เพียง1ผลเท่านั้น การห่อให้ใช้กระโปรงสอดหุ้มผลให้มิด แล้วรวบปากกระโปรงเข้ากับก้านของผล แล้วใช้เชือกหรือตอกมัดปากกระโปรงให้พอแน่น จะต้องห่อด้วยความระมัดระวัง มือจะต้องเบา เพราะถ้าห่อรุนแรง มือหนัก ผลจะแคระแกรนหรือร่วงหล่นภายใน 7 วันทันที ถ้าผลอยู่ไม่สูงมากนัก อาจจะขึ้นหอหรือใช้บันไดพาดขึ้นห่อผล ถ้าสูงมาก อาจใช้ไม้ไผ่ทำนั่งร้านรอบต้นกระท้อน ให้คนห่อปีนขึ้นไปปฏิบัติงานได้สะดวก การเก็บเกี่ยว กระท้อนใช้เวลาตั้งแต่ออกดอกจนถึงผลแก่ประมาณ 6-7 เดือน ซึ่งพันธุ์อีล่าจะแก่ช้ากว่าทุกพันธุ์ประมาณ 30 วัน การที่ผลกระท้อนแก่ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับพันธุ์ อุณหภูมิของอากาศ ถ้าอากาศร้อนผลกระท้อนจะสุกเร็วขึ้นกว่าปกติ การเก็บเกี่ยวให้ใช้กรรไกรตัดกิ่งให้ขั้วของผลติดมาด้วย หากขั้วผลหลุดผลกระท้อนจะเน่าเสียได้ง่ายภายใน 2 วัน เพราะเชื้อโรคจะเข้าทางขั้วที่หลุดออกไป ถ้ามีขั้วผลอยู่จะเก็บรักษาไว้ได้นานถึง 4-7 วัน
ปีนี้ก็กระท้อนกระดกผลผลิตเยอะ แต่ก็ขาย ก็เพราะได้ราคาเหมือนทุกปีนะ ตั้งแต่3 โลร้อย 4 โลร้อย 5 โลร้อย ก็ขายก็ต่ำกว่านั้นก็มีอีก ปีนี้ขายไปก็ประมาณเกือบ10 ตัน ผลผลิตออกปีละครั้งนี่คนยังต้องการอีกเยอะ เพราะรสชาติผิดกับผลไม้อื่น คือให้ผลมีหลายรสครับ ก็ต้องปลูกให้มีคุณภาพครับ ใส่ปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลง รู้จักให้ปฏิบัติให้ดี ให้น้ำสม่ำเสมอแล้วผลผลิตจะดีขึ้นครับ ผลจะใหญ่ ถ้าเราปล่อยทิ้งโดยธรรมชาติแล้วจะไม่ค่อยดีครับ ผลผลิตก็จะได้น้อยลูกก็เล็ก ตลาดไม่ต้องการ
ลักษณะของกระท้อนตำบลตะลุงอำเภอเมืองลพบุรี ผิวสวยมีสีเหลืองอ่อนถึงเข้ม มีสีเดียวทั้งผล เมื่อผ่าผลกระท้อนจะพบปุยของกระท้อนและไม่ติดเปลือก มีรสชาติหวาน ปุยของกระท้อนจะนิ่ม อร่อย ฤดูที่กระท้อนให้ผลผลิตมากที่สุด คือระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม จะมีเกษตรกรนำกระท้อนมาวางขายสองข้างทางถนน ริมคลองชลประทานสายลพบุรีบ้านแพรก หรือที่งานวันกระท้อนของจังหวัดลพบุรี ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี ประมาณปลายเดือนกรกฎาคม ถึงต้นเดือนสิงหาคม
โอ้หลังจากที่ผ่ากระท้อนมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ปุยฝ้ายนะครับ เห็นเนื้อฟูมาใช่ไหมครับ น่ารับประทานมากครับ ผิวก็สีสวยนะครับ นวล แล้วก็เนื้อขาวขาวฟูฟ่องเชียวนะครับ ผมจะลองชิมดูนะครับ น่ารับประทานนะฮะ ไม่มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ ท่านผู้ชมต้อง มาสัมผัสรสชาติเองนะครับ นี่ผมขนาดผม ลองชิมดู2 เม็ดแก้มตุ๋ยเลยนะฮะเนี่ย รสชาติหวานทีนี้ลองดูตรงที่เปลือกนะฮะเปลือกนี้ก็รับประทานได้ เช่นเดียวกันครับไม่มีรสชาติขมเลยนะฮะทานได้ตลอด เยี่ยมมากครับลองชิมดู